สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับ ที่ช่องมาน้อยกาฬสินธุ์ Official นะครับมื้อนี้ก็อยู่หม้องเก่าครับสำนักงานของเรา อุ้ย อุ้ยพระอาทิตย์ทรงกลดอีกแล้ว โอ้ยเฮ้ย วันนี้มาอะไรกิน เหมือนเดิมเหรออ้าวทำไมเพิ่งเปิดร้านอ่ะ
ฮะ
เพิ่งเปิดร้านเหรอ
ใช่ มีวันนี้มีกุ้งกับปลาหมึกอยู่
เหรอเขามีของมาฝาก อ่า พวง
จ้า
ไปซื้อของมาฝากเจ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะห่วยขอบคุณค่ะ เอาข้าวหลามมันนี่มันสิแซ่บคือข้าวหลามหนังบ่ล่ะ
ข้าวหลามหนังใดน้อ
ข้าวหลามหนังมันจั่งแซ่บติ
หนังแนวใดหึ
ข้าวหลามหนังมันจั่งแซ่บ
ข้าวหลามหนังแนวใดหึเป็นไงโอ้โอ้ <laughs> โอ้ โอ้ย
อืมแพงมันสิกินผู้เดียวบ่
ขายมันเป็นแนวใด
เกโบราณ
มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ
แกะเบิ่งก็ดู
มันก็ปอกกินคือกันนี่ล่ะ
บ่ว่าแม่นปอกออกบ่แม่นปอกออกแล้วขี้เกียจอยู่ในหั้นบ่แม่นเดะ
สิเจียมเคยแต่สิต้มปาดนี่ติ
ไอ้ยาไปเลย
อ้าวกินนำกันเนาะ
อันนี้ร้อยหนึ่งเลยเหรอพี่ละ
ใช่
ป๊าด
ร้อยหนึ่งเดะนี่บ่แล้วตัวเลาซื้อเลยซื้อ
ก็ปั่นจักรยานมาก
คันปกติก็คือบ่ซื้อดอก เลาเป็นผู้เฒ่าขี่จักรยานมาขายเลาก็ย่างมาอยู่โต๊ะก็เลยซื้อนำเลา ปกติก็บ่ซื้อแหล้วร้อยหนึ่งมันบ่แพงบ่ร้อยหนึ่งนี่
แพงตั่วเนาะ
เออ
ตกอันละสาม
นั่นแหล้วก็คิดว่ามันแพงอยู่ก็เลย เอ้าบ่เป็นหยังเราก็
แต่ว่ามันเป็นเจียดีอยู่
เออ เออ
มันบ่แซ่บ
เอาคือว่าจั่งซั้น
เหมือนเลย
บ่แซ่บเลยบ่
แต่นี่เป็นชื่อว่าเวอร์ชันอ้วน
เอามันก็ใส
คัน อั่นข้าวหลามบ่แซ่บเจ้ากินนี่บ่ซั้น
หือ
เจ้ากินอันนี้บ่
กินหยัง
หมกหม่ำ
กินแล้วเนาะ
พู้นเด้
โอ๊ยบ่อืมบ่แซ่บส่ำข้าวหลามหนังว่ะ
โอ้ยข้าวหลามหนังก็บ่ได้กินตอนมันนี่แหล้วได้กินแต่น้ำมันเนาะ
อื้อแซ่บทั้งนัวอืม
เฮ็ดเฮ็ดจั่งใดกินข้าวหลามหนังเฮ็ดจั่งใดเกาะ
ของข้อยปอกกินคือกันนี่แหล้ว
ปอกกินแล้วกินจั่งใดหั้นนี่
กินจั่งใดแม่ป้า
จักลืมสูตรแล้ว
อืม
กินอิหยังมันบัดนี้
อ๋อ
กินอิหยังมัน
มันลอกกินได้คือมันลอกเกียได้บ่ข้าวหลาม
เออมันมีแต่เจียคือกันมันก็สิกินคือกันนี่ล่ะอืม
ที่ ที่ มันหั้นเกียบ่เบิดติ
อืม มันเจียว่าเบิดเดิมกินความหวานความหอมมันกินกิน้
โอ
กินกินกินอายมัน
โอ้
อืม
มันสิเห็นเห็นมาฮอดมื้อต่อไปเพิ่นมาว่า
อืม
เว้ากันน่ะ
บ่แหล้ว
มันสิเห็นมาฮอดมื้อต่อไปก็คือกินอยู่บัดติใครตัวผู้ใดกินมันน่ะเว้าสู่หมู่ฟัง
เนาะ
น้องให้เหรอวะยาย
เศร้าอยู่
มันก็สิเน่าในแหล้ว มันญ้อนมันกินข้าวหลามหนังนี่แหล้ว หาอักอยู่อักกินเนาะ
หนาวหน่อย
ก็เหม็น เหม็นหยังวะเหม็นคือหี
สูดสันมันสูดสันใจมันจะใส่อะนะ
เออ
แต่จะด่ามัน
ฟ้าลูกออกจากบ้านแล้วเปิดบ้านห่วยมากเลย
วันนี้ครัวทำอะไรกิน
ผัดหน่อไม้
หือ
เน่าใน
ผัดหน่อไม้
ผัดหน่อไม้
หัวมันเข้าด้วย
เอ้าคือแดดมาแล้วบัดนี้
มื้อแลงไปกินนำแหน่เด้อ
กินหยัง
ข้าวหลามหนัง
โอ้ยก็สิผู้เจ้าถิ่นบ่โทรหามาสู่หมู่
เออเจ้าขึ้นมา
นั่นเด้เจ้าคือบ่ถามเลานั่นข้าวหลามลอกนั่นข้าวหลามหนัง
อิหยัง
เอ้าพู้นอยู่พู้นเดี๋ยวเมียเขาอยู่นี่ก็ข้อยสิไปส่งเจ้ารีสอร์ทไปบ่ล่ะ
ก็ยังรีบสอ
นี่เด้ไปหาข้าวหลามหนังนั่นเด้
เขาเตรียมข้อยกินบ่จักว่าเว้าหยังดอก
เอ้าเราสิได้ซ้อมบ่นี่ จะได้ซ้อมกี่โมง
ข้อยว่าบั้งลำเจ้าเป็นตาแซ่บแหม
หยัง
ข้อยว่าบั้งลำเจ้าเป็นตาแซ่บแหมเป็นตาหวานหอมพอกะทิแหม
อิหยังนะนำข้อย
ข้าวหลามบ่คันบ่พอกะทิบ่แซ่บเดะ
นำข้อยมันบ่แม่นบั้งข้าวหลาม
ติ
เออ
โอ้
นำข้อยมีแต่ปลาคาบของ
โอ๊ยมันจะหอมมันข้าวหลาม โอ้ มันกะทิแหม
โอ้ย สิบ
ข้าวหลามเสียบ
คลิปนี้สิบแปดบวกอีกแล้ว งงมากเลย
เอาล่ะ
ฮะ
ข้าวหลามแซ่บมันเหลือกะทิใส่
ป๊าดแดดแหมแดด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 อยากนั่งใต้ล็อกเวทีเนาะเพราะว่าแดนเซอร์เขาเจ้าบ่หลายดอกเนาะอยากนั่งใต้ล็อกจั่งซี้เวทีสูงอยู่นะทุกคนเวทีสูงแรงป๊าดนี่แฮ่งงามคักมื้อนี้บิกกี้มื้อนี้แฮ่งงามคักเออทรงบักงามเลยมื้อนี้บักชัด เอาคืองามแท้เอามื้อนี้แหม เอาอีหลีบ่ได้ตั๋วอีหลีบ่ได้ตั๋วนี่อีหลีเนาะ นี่แหมสวยมากเลยนี่ นี่เบิ่งอยู่นี่ก็เห็นนี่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 เห็นบ่นี่ นี่เห็นอยู่ในโทรศัพท์ไหมนี่ นี่ต้องดูในโทรศัพท์เนี่ย
เออจริงว่ะ
คืองามคักแต่ว่า
จะใช้แว่นตาดำมือก่อนเดี๋ยวเบิ่ง
เออ ต้องเบิ่งทางผ่านโทรศัพท์จั่งสิเห็น
หาเบิ่งได้ง่ายๆดิ
เอาสองมื้อแล้วเป็นหยังคืออั่นคือทรงกดซุมื้อแท้เนาะ
อุ้ยสวยจริง
นี่ต้องเบิ่งทางโทรศัพท์อีหลี
อุ้ยอันนี้สวยมากเลยอะ
โอ้ย
แบบว่ามันมีเมฆบางหมดนี้เนาะนี่สวยแฮะ
ป๊าดงามงามเอาให้เบิ่งจนฮอดแปดนาทีเลยเอา ผู้ใดอาจจะมีคนเห็นเลขก็ได้ อุ๊ย คือสวยแท้เอา เอาโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ